พิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพลังความบาปทรงเป็นโล่เป็นคำบังที่เข้มแข็ง ใจมันระงับได้
อืม
อาเมนเนี่ย
เมื่อก่อนดื่มเหล้ามากไหมเยอะไหมครับ
โอ้ยเยอะ เหล้าทุกชนิด
เหรอ วันหนึ่ง วันหนึ่งกี่ขวด
ไปกินตาม เป็นกั๊กเป็น เลิกมาปีครึ่ง
อืม ทำไงถึงเลิกดื่มเหล้าได้
เหมือนมีคนมาห้ามครับ
เหรอครับ
อย่า
เหมือนมีคนมาห้าม
ติดเบียร์มากเลย
อืม แล้วมีอย่างอื่นไหมที่ทำให้เลิกดื่มเหล้าได้
ไปหนักทางเบียร์
ฮะ
ก็เล่นหวย
ครับ
ตอนเต้นนี่ไม่ได้เล่นแหละ
ครับเพราะอะไรถึงเลิกเล่นหวยได้
ไม่ก็มันมีคนมาห้ามอีก
มันมีคนมาห้าม พอจะรู้จักพอจะรู้ไหมว่าคนนั้นคือใครที่มาห้าม
ไม่รู้ครับ
เหรอ อืม ครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อศักดิ์ทวีครับ
ศักดิ์ทวี
ชื่อเพราะไหม
เพราะ
ชื่อไม่มีใครเหมือนนะ
อืม ศักดิ์ทวี
ชื่อเล่นชื่อสรพงษ์
ชื่อเล่นชื่อสรพงษ์
ใช่สรพงษ์
สรพงษ์ชาตรี โอ้ใช่อยู่ ใช่อยู่ครับ
แม่กองรู้จักหมดเลย
<laughs> ครับ
แต่ผมโดยมากไม่ค่อยได้บอกชื่อจริงอ่ะเวลาร้องเพล
ครับ
งชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดัง ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดู เราอยู่ พร้อมชูใจที่อ่อนใจ พระอา ยานประภักดิ์ที่แสนเมตตา พระองค์ทรงใจ พักพิง นำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพลังความบาปทรงเป็นโล่เป็นคำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต่อสู้เพียงลำพังเพราะพระองค์ทรงมีชัยเหนือฟ้าเหนือความตายความบาปทรงเดินไปเคียงข้างฉัน
ขอบคุณพระเจ้าตบมือ
เสียง
นี่